น้องนุนิวนั่นเองคุณผู้ชมมันคือ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับอายุครบนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบสองปีนะแน่นอนว่าเมื่อวานเจ้าตัวก็มอบความสุขกับแฟนๆนะครับมีแฟนคลับนะครับจำนวน
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับกับในงาน ยี่สิบสอง Happy นะครับนุนิว Day นะครับจัดขึ้นที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคุณผู้ชม ภายในงานนะครับหนุ่มนุนิวนะครับจัดเต็มนะครับทั้งร้องเพลงแล้วก็มีการตอบ คิว แอนด์ เอ นะแล้วก็อ่านคำอวยพรจากแฟนๆนะครับเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมนี่เลยนะครับเพราะเฮียซีนะตอนแรกเขาประกาศว่าติดถ่ายละครอาจจะไม่มาใช่ไหมแต่ในที่สุดนะครับไม่มาได้ไงวันสำคัญขนาดนี้นะก็มาปรากฏตัวนะครับพร้อมกับดอกไม้หนึ่งดอกนะครับแล้วเอาตัวเองนะผูกโบเป็นของขวัญวันเกิดให้นุนิวอีกด้วยนะคุณผู้ชมนี่เลยโอ้
ใช่ อืม เออ <chuckles> ดูสิ โอ้
เขินกันไปเลยคุณผู้ชมเรียกว่าที่อย่างที่เราที่เราเคยบอกว่าสายวายกลายเกลื่อนใช่ไหมเออ
<chuckles> อืม เออ ใช่ สาววายตายเกลื่อน
เอ อแฟนคลับก็ฟินหนักมากนะคุณผู้ชมส่วนของขวัญวันเกิดนะคุณผู้ชมอยากที่บอกว่าแฟนคลับก็เปย์หนักมากนะมีการแบบว่าจัดเค้กนะคะเค้กเงินนะ
อืม อืม อืม
ยี่สิบสอง ชั้นก็คือ ยี่สิบสอง คือเป็นอายุของน้องนุนิวนะแล้วก็มีกองทัพอั่งเปาเงินช่อดอกไม้เงินหลายช่อนะเรียกว่าเป็นอาณาจักรของนุนิวกันเลยนะ
อายุของน้องนุนิว
เรียกว่าแฟนคลับให้การต้อนรับขนาดนี้จัดเต็มขนาดนี้แล้วก็มีเฮียซีให้กำลังใจขนาดนี้อยากรู้บทสัมภาษณ์ของน้องนุนิวยังว่าเป็นไงบ้าง
อยากรู้แหละ
อ่ะไปฟังกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
เห็นแล้วครับแบบไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆก็ตามแฟนๆมักจะมีของขวัญให้ผมเสมอเลยครับไม่ผมก็จริงๆก็แอบเกรงใจเหมือนกันว่าเขา เหมือนต้องเลี้ยงลูกอีกคนนึงเลยเนาะ <laughs> เราก็เกรงใจครับแต่ว่าถ้าทุกคนยินดีจะให้ผมก็ยินดีรับไว้เสมอเลยครับก็ทุกคน มาเป็นของขวัญเวอร์มากๆเลยบางคนก็มาเป็นเค้กเป็นแบบ เป็น ช่อเงินมาเป็นโปรเจกต์มาเป็นเครื่องประดับต่างๆสิ่งของเสื้อผ้า ขอบคุณมากๆเลยของขวัญเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะมาไม้นี้ครับ เพราะไม่เคยมาไม้นี้มาก่อนเลยแล้วก็ตกใจด้วยครับ แหมเมื่อวานของขวัญชิ้นนี้หลอกสดิบหลอกผมสดิบดีเลยว่าติดงานติดกองครับแต่สุดท้ายก็โผล่มา ตอนกำลังจะลงเวทีครับ <laughs> ของขวัญชิ้นนี้โผล่มาเซอร์ไพรส์เลยครับแต่ว่าเมื่อวานที่ อ่ะเฮียแล้วกันครับเมื่อวานที่เฮียบอกว่าติดงานผมก็ไม่เชื่อหรอกไม่ค่อยเชื่อหรอกครับว่าเขาติดงานเพราะคิดว่าเขาน่าจะมาแหละแต่สุดท้ายก็ มาโป๊ะโป๊ะตรงที่เนี่ยวันเนี้ยตอนที่ผมมาถึงที่เนี่ยปกติถ้าผมกับเฮียแยกกันไปทำงานเงี้ยครับพี่เลี้ยงก็จะมาดูผมพี่คนนึงก็จะไปดูเฮียหรือว่าสลับกันแต่วันนี้พี่ทั้งสองคนมาอยู่กับผมก็เลยอ่า ไม่มีใครไปดูเฮียหรอมีพิรุษนะเฮียไม่ได้ไปทำงานหรอเราก็เลยแบบโป๊ะและหนูก็เลยรู้แล้วครับว่าเฮียน่าจะมาใช่ครับผมบอกเฮียตลอดเลยว่าไม่ว่าจะเทศกาลไหนไม่ไม่ต้องมีของขวัญก็ได้เพราะว่าจริงๆแค่ อยู่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมีความสุขแล้วครับไม่จำเป็นต้องมีของขวัญอะไรเลยก็เฉลยก็ได้ครับ เฉลยเลยละกันครับว่าเดี๋ยวมีคอนคู่แน่นอนครับคอนคู่ซีนุนิวครับก็เร็วๆนี้น่าจะใกล้ประกาศแล้วแหละครับก็อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับสี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์หกเจ็ดแปดรอเล่นครับใกล้แล้วครับก็ อาจจะรู้สึกว่าจะจัดสองรอบด้วยครับอยากจะให้ทุกคนมาดูทั้งสองรอบเลยที่ไหนก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับใช่ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูเยอะๆเลยครับทั้งรอบแรกแล้วก็รอบที่สองด้วยครับจริงๆตอนนี้เริ่มเริ่มดำเนินไปแล้วครับแล้วก็รู้คอนเซปต์คร่าวๆแล้วแอบเริ่มถ่ายอะไรไปบ้างแล้วเหมือนกันก็มันไปหมดแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วครับปกติไม่ค่อยได้อวยพรอะไรตัวเองเท่าไหร่ครับแต่ถ้าให้อวยพรก็ขอให้ นุนิวมีความสุขในทุกๆวันละกันครับแล้วก็ขอให้แฟนๆอยู่กับเราไปนานๆเลยขอให้เรามีผลงานชิ้นไหนออกมาก็มีแฟนๆคอย support ตลอดแล้วก็ขอให้มีโอกาสในการไม่ว่าจะทั้งทำเพลงงานแสดงงานถ่ายแบบหรือว่างานสินค้าต่างๆเข้ามาเรื่อยๆเลยเข้ามาเรื่อยๆได้เลยครับพร้อมรับเสมอครับ ก็ถือว่าผมก็เร็วมากๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าวงการมาประมาณสองปีเองแต่ว่ามีโอกาสต่างๆเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลยก็ต้องขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณแฟนๆที่ทำให้ ลูกค้าจากแบรนด์ต่างๆเห็นผมมากขึ้นขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่คอยแบบเอ็นดูผมคอยกระจายข่าวสารผลงานต่างๆของผมตลอดเลยครับอยากจะขอบคุณทุกอย่างเลยครับ
อ่าน้องได้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะทั้งแฟนคลับทั้งพี่ๆสื่อมวลชนนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าน้องนิวบอกว่าอยากให้แบบว่าเป็นวันมีความสุขของนิวทุกๆวันนะอย่างที่บอกว่าเมื่อวานเห็นแบบว่าเฮียซีไปแบบว่าบนเวทีใช่ไหมให้ดอกไม้แล้วก็ผูกตัวเองกับโบไม่พอนะเพราะว่าเมื่อวานนี้นอกจากนั้นนะแค่นั้นยังไม่อิ่มใจ
อืม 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 อืม
เพราะเขานะครับนี่ครับก็ได้แบบว่าเอาของขวัญวันเกิดมาให้นุนิวนะคุณผู้ชมนี่เลยนะครับตอนแรกก็คือเห็นว่าเป็นถุงสีทองใช่ไหมเป็นแบรนด์หรูนะเออรู้หรือเปล่าว่าคืออะไรตอนนั้นเราดูเรายังไม่รู้ใช่ไหมแต่แค่เขาเห็นแบบว่าชูนิ้วขึ้นมาเราก็ต้องว่าเอ้ยหรือจะเป็นแหวนหรือเปล่าคุณผู้ชมเออสุดท้ายนั่นก็คือ
อืม เออ ใช่ เออ แหวน แหวน
แหวนนั่นเองนะคุณผู้ชมแหวนร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็น้องนุนิวนะครับได้ทวิตข้อความใน
แหวนร้อยเปอร์เซ็นต์
Twitter นะครับว่าแล้วบอกไม่มีของขวัญมาให้ขอบคุณนางงับเฮียหนูชอบมากหนูจะใส่บ่อยๆนะอีอีแล้วก็มีการแฮชแท็กก็คือ
อืม
Happy Birthday นะครับยี่สิบสอง เอ็น ดี ก็คือวันเกิดของนุนิวคืออายุยี่สิบสองนั่นเองคุณผู้ชมยังไม่พอนะยังมีข้อความนะครับที่นุนิวนะครับได้โพสต์ถึงแฟนคลับนะ
ใช่
โดยเขานะครับได้โพสต์ว่า
อืม
วันนี้นุขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับทั้งหน้างานทั้งหน้าจอเลยขอให้ทุกๆคำอวยพรของทุกคนกลับคืนหาทุกคนเหมือนกันนะครับรักทุกคนมากๆเลยนะจุ๊บจุ๊บ Love you all นะเออแล้วก็มีแฮชแท็กนะครับวันเกิดของน้องคือ
ค่ะ
Happy Birthday นะครับสองสอง
อืม
เอ็น ดี นุนิวเองคุณผู้ชมเรียกว่าขอบคุณทุกโปรเจกต์ที่ทำให้นุด้วยนะครับทุกอย่างเลยนุขอโทษที่ไม่มีเวลาไปเก็บ
แต่นุกเห็นทุกอันเลยนะ น่ารัก ขอบคุณนะคะ
เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าน่ารักมากนะเพราะนอกจากที่เขาจะไป
ใช่คือดูดิ ของขวัญน้องอ่ะ
นี่เห็นไหมข้างนอกก็ยังมีนะที่แบบว่าป้าย
ใช่ เออป้ายบิลบิลบอร์ดขึ้นจอ
ที่ห้าง ใช่บิลบอร์ด
แอลอี ดี
โอ้ย
เยอะมาก
เรียกว่าเต็มอิ่มจุใจนะนี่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 พี่ผู้สื่อข่าวก็ไปแบบว่ามอบเค้กให้ด้วยนะนั่นน่ะ
อืม อืม
นี่
คือแบบของขวัญน้องเยอะมากจริงๆ คือแค่นี้ก็เห็นแล้วว่าแบบคือแฟนคลับมอบความรักให้น้องมากๆ ทั้งรักทั้งเอ็นดู แล้วเป็นวันสำคัญของน้อง เราก็อยากให้น้องมีความสุข อยากให้น้องมีรอยยิ้มทุกๆวันแล้วจะบอกว่าคือผมว่าตอนแรกเมื่อวานเต้าเห็นในรูปภาพนิ่งเนาะ
อ่า
คิดว่าน้องใส่เป็นที่คาดผมนะ แต่เปล่าว่าเป็นผมน้องจริงๆแบบว่าเขาทำให้เป็นเหมือนหูแมวไง
อ๋อ อืม
เออนี่น้อง นี่น้องนูนิวหรือว่าจุลายหรือว่าน้องจุลายบอกพี่มาสิอ่า
อ่า
แต่ว่าเขาก็เกิดวันเดียวกันไง น้องแมวกับน้องนูนิวของเขาเกิดวันเดียวกันเลยก็อย่างที่บอกคือดีใจมากคือมีแฟนคลับที่น่ารักคอย support น้องเยอะขนาดนี้นะคะ
อ่า
แล้วยังติดเทรนด์ Twitter อยู่เลยวันนี้
อ่า
คือยิงยาวกันจริงๆแล้วคือซุ้มดอกไม้ซุ้มเงินแล้วก็ของขวัญต่างๆ คือเยอะมากจริงๆ นี่น้องน่าจะต้องใช้แบบรถแบบ ขนเยอะมากเลยนะที่แบบขนกลับไปที่บ้านอะไรอย่างนี้
อ่าแล้วก็น้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตคู่เลยนะสองโลกแบบจุกๆกันไปเลย
เออ ขายหมดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
นะ อ่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันเกิดน้องคือยี่สิบห้าใช่ไหมแล้วก็อายุก็คือยี่สิบสองอย่างคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ เอาแล้วไม่ได้บอกอะไรนะแต่ว่าใกล้แล้วนะ
เราไม่ได้อ่าเราไม่ได้บอกอะไรนะ อ่าอ่าไปหาลอตเตอรี่กันเออเอาอย่างไรก็เราขอ
อ่า เออ
Happy Birthday น้องนุ่นนิวด้วยครับขอให้มีงานปังๆแล้วก็จับคู่แบบว่าเรียกว่าอะไรเป็นปีทองแล้วก็เป็นคู่บุญคู่ใจของเฮียซีตลอดไปละกันนะครับ
อืม ใช่ให้น้องมีความสุขมากๆ มีรอยยิ้มในทุกๆวัน ถูกแฟนๆคลับนะคะ โอบล้อมด้วยความรักเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เหมือนที่พี่ต้นบอกไป
Okay.
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง ดีใจกับน้องด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมไปดูนี่ด้วยนะดับแสงระวี
ใช่ ดับแสงระวีฝากด้วย ฝากไปดูกันด้วยนะทุกคน หนังเรื่องแรกที่เล่นคู่กับเฮียซีด้วยนะ ไปให้กำลังใจน้องเยอะๆ แล้วก็น้องจะมีโรดโชว์ใช่ไหม เห็นไปภาคใต้มั้งที่ที่แรกแล้วก็บัตรขายหมดเรียบร้อย แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับอย่างดี แล้วก็เดี๋ยวน้องจะไปที่จังหวัดไหนภาคไหนต่อไปก็ฝากติดตามข่าวสารน้อง แล้วก็ให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะจ๊ะ อื
Okay.
ม